สวัสดีครับ ชาญวิทย์ คนบ้านป่าขออนุญาตนำเสนอ พื้นที่กว้างหนึ่งเมตร ยาวสิบห้าเมตร ชมวิว ชะอม ตะไคร้ ชะอม ผักกาด พริก ดอกแค ต้นแค นี่อะไรไม่รู้จำชื่อไม่ได้ มะเขือ มะเขือเทศ นี่ นี่ก็อะไรไม่รู้จำชื่อไม่ได้ อันนี้มะกรูด ขมิ้น ข่า โอ้โห หนึ่งตารางเมตร เปิดวาล์วเดียว ออกทุกต้น ใช้ระบบสปริง ข้อจำกัดของพื้นที่เล็กๆ จะไม่เป็นข้ออ้างอีกแล้ว สวัสดี